โอเคนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะกับการที่เราออกเรือมาหาปลาหมึกรับประทานกันหรือว่าเรามาโยหมึกนะฮะวันนี้ได้ปลาหมึกเพียบเลยนะครับดูอันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะเราออกมาโยกันเป็นสิบสิบครั้งแล้วก็ไม่เคยได้แต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันถูกจุดหรือว่ายังไงนะมีใครหลายคนบอกว่าเวลากินปลาหมึกสดแล้วมันหวานจริงไหมเนี่ย วันนี้เรามาพิสูจน์กันเลยจะๆเลยนี่ครับปลาหมึกสดๆเลยนะฮะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ส่วนตรงนี้นะฮะย่างนะครับย่างอยู่นะครับยังไม่สุกแต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันสดๆจริงๆนะฮะตัวใสมากแล้วก็มันเป็นยิบๆๆเลยที่ตัวเนี่ย บางท่านอาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยพี่เก่งแม่งกินจริงป่าวะมันสดจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้สดๆเลยนะครับ
เออเสียงเลยนะ
ยังดิบๆเลยนะขึ้นมาจากทะเลตกได้เมื่อกี้เนี้ยแล้วเราก็มาทำน้ำจิ้ม สดๆแล้วก็แซ่บๆนะฮะ นี่นะฮะ
กุ้ง แซ่บ แต่อันนี้เนื้อมันอร่อยว่ะ
หวานจริงฮะ สุดยอด ทริปนี้